สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Dark World นะครับวันนี้เราก็ยังอยู่เกม Jujutsu Kaisen นะครับก็หลังจากห่างหายกันไปนานนะตอนนี้มีอีเวนต์ใหม่ก็คือตัวละครใหม่นั่นนะครับก็อยู่ตรงนี้ครับตรง summon ครับ นี่ก็เป็นตัวละครใหม่ครับเป็นธาตุมืดนะชื่อก็ตามนี้เลยผมอ่านไม่ออกนะครับก็เป็นตัวแบบคอนะน่าจะเป็นตัวตีไวนะครับไม่แน่ใจว่าตัวละครนี้มันอ่าเก่งมากขนาดไหนนะแต่ตามอนิเมะคือมันสามารถใช้เลือดของตัวเองอะทำเป็นอาวุธหรือแบบใช้ไสยเวทได้อะไรประมาณนี้คือมันเก่งมากนะครับในอนิเมะนะซึ่งมันมาพร้อมกับดันใหม่ของตัวละครนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะซ้ายมือ นี่ครับให้เรามาดูตรงที่ Hero Story นะครับอยู่ตรงนี้ อ่ะมันก็จะมีเหมือนของคลิปก่อนๆนะก็เป็นดันสิบดันนะครับซึ่งแต่ละดันก็จะปลดล็อกตามวันเวลานะก็ยังเล่นแบบทีเดียวจบไม่ได้นะครับมาแต่เราลองมาเล่นกันดูนะว่าตัวละครนี้มี skill ในการเล่นยังไงนะ อันนี้คือต้องอ่าเปิดในเรื่องก่อนนะครับอ่าก็ บทที่หนึ่ง ถ้าตามอนิเมะอันนี้ผมไม่ได้ spoil นะก็คืออนิเมะมันจบไปแล้วก็ไม่เชิงว่าจบหรอกมันจบซีซั่นหนึ่งไปแล้วนะครับก็อันนี้เหมือนจะเป็นพี่ของยูจิมั้งก็คือตัวเอกอ่ะอ่าถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะไปเราก็ใส่ไปเลยครับธาตุมืดธาตุแสงสักตัวหนึ่งแล้วก็เอาเป็นตัวอ่าน้ำเออตัวเขาเรียกอะไรตัวนี้แพนด้ามันจะเป็นสายป้องกันนะ อ่าเริ่มเลยดีกว่า นี้ปรับให้เป็นคูณหนึ่งก่อนนะ อยากดู skill เหมือนกันนะครับ ใครที่เล่นเกมนี้อยู่ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะ อุ้ยแต่มันก็ตีหมู่อยู่นะเมื่อกี้เหมือนจะได้สามตัวป่ะ เฮ้ยมันมี skill นี้ด้วยเหรอ โอ้โหฝั่งนั้นก็ใช้เรื่องนะครับใช้เล่นเออใช้เล่น เฮ้ยมีฮิวด้วย โอ้โห ปรับเป็นคูณสองหน่อยแล้วกันเร็วขึ้นหน่อย เอาไปโดนตบ ตัวเราก็เป็นตัวตีหมู่เยอะอยู่นะครับสำหรับธาตุมืดนะ นี่ตัวนี้ก็เก่งครับ โหแล้วมันฮิวอีกอะ ตัวละครผู้หญิงตัวนี้มันน่ารำคาญตรงที่แบบมันฮิวแล้วมันล้างสถานะมั้งเท่าที่สังเกตดูนะ ก็คือน่าจะลงให้นั่นได้มั้งลง พี วี พี ได้อยู่ อุ้ยแต่ตายเลยเมื่อกี้ อันนี้ซากุนะน่ะโอ้โห คือผมยังไม่ได้ตัวนี้เลยนะ กะว่าจะทำของตัวพระเอกก่อนนะตัวนี้อยากจะทำอยู่นะแต่ว่าชิ้นส่วนมันได้ยากพอสมควรนะแถมดันมันยังไม่มาเลยด้วยหรือว่ามาแล้วแหละอาจจะเล่นไม่ทันนะประมาณนั้น โอเคไปกันต่อครับดันต่อไป นี่ กะจะอ่าทำซาโตรุให้เก่งขึ้นก่อนนะแล้วค่อยเลือกซากุนะมานะ โอเคไป อันนี้ปรับเป็นคูณห้าเลยแล้วกันนะครับ อุ้ยนี่อ่ะ ก็ที่ห่างหายกันไปนานก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะแบบขิงกันได้นะ โอ้แต่ฝั่งเราก็เก่งอยู่นะครับ ดูดิเนี่ย ถ้าไม่ตายมันอะ แต่ว่าก่อนอันนี้ที่เป็นอีเวนต์ของตัวผู้หญิงมั้ง อันนั้นก็ตัวดีอยู่เหมือนกันนะ แต่ชิ้นส่วนตัวละครผมยังไม่ได้เลยนะ คือมันได้น้อยอะ แต่ว่าเราได้ตัวผู้หญิงมาแล้วแหละ ไม่แน่ใจว่าผมเปิดให้ดูไปในคลิปก่อนๆหรือยังนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ นี่ตัวซับไว้ข้างหลังก่อนแล้วกัน โอเคไป นี่ ฝั่งนั้นก็มีตัวฮิวอยู่นะ เป็นตะลุงคนเนี้ย ต้องรีบจัดการนะครับ ถ้าตัวซับฝั่งนั้นตายก็เราก็มีโอกาสชนะอยู่นะ นี่ แต่ของซาโตรุไออันนี้ของโกโจมันจะเขาเรียกนะตีเดี่ยวนะ ถ้าเป็นร่างของเด็กมัธยมอ่ะ มันจะตีแค่ตีตีเดี่ยว ก็มีอันหนึ่งเป็นตีหมู่นะอันนี้ เออ นี่ก็ทำ damage สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าโกงนะตัวนี้ ซึ่งมันมีชิ้นส่วนขายนะครับ ในร้านค้านะถ้าเราเล่นบทหนึ่งเสร็จแล้วใช่ไหมมันจะมี quest ให้รับตรงนี้นะครับ นี่ก็มากดรับกันได้ ก็จะแจกเพชรเยอะอยู่ อันนี้ก็เป็น part นะวร part ก็ มารับของรางวัลกันได้นะ เอาเรามาดูตรงฮีโร่นะ อย่างที่บอกไปผมได้ตัวผู้หญิงมาแล้วนะครับ ถ้าอีเวนต์ก่อนนี่ ได้มาแล้วคือน่ารักมาก
頼りにされるのは嬉しい。
อาจจะมีไอ้ข้อความที่ขึ้นมา อาจจะบังหน่อยนะ ก็เป็นตัวที่ดีอยู่นะครับ แล้วมันก็มี skin ด้วยนะ ตอนอีเวนต์มันมา ตอนนี้น่าจะซื้อไม่ทันแล้วแหละ
頼りにされるのは嬉しいわ。
โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงสุ่มตัวละครกันดีกว่านะครับ อยู่ตรง summon นะ อ่า ต่อวันเราสามารถซื้อด้วยเพชรได้นะครับ สองพันเจ็ดร้อย ต่อเพชรนะ ไอ้ต่อวัน ตรงนี้ก็ไม่มีให้เราเลือกนะครับ อ่า ก็เป็นตัวเดียวๆเลย เราก็ลองเปิดกันดูนะ โอ้โห เกลือนะครับ ไม่ได้เลย ทีนี้ก็รออีกพรุ่งนี้นะ ถึงจะซื้อด้วยเพชรได้นะ อันนี้ก็เราเปิดธรรมดาต่อแล้วกันนะครับ อ๋อ ก็เกลืออยู่นะ คือเกมนี้เอาจริงๆ คือมันออกยากมากนะครับ สำหรับพวกซาโตรุหรือพวกเนี้ย มันออกยากมากจริงๆนะ มันจะออกแค่ตัวธรรมดา ตัวที่เราไม่ได้ใช้อะไรประมาณนั้นนะ อันนี้เป็นตู้ทั่วๆไปนะครับ กดไป อันนี้ไม่มีอะไรแล้ว อ่า หมดแล้วครับ อ่า มันจะมีร้านค้าที่อย่างที่บอกไปนะ ถ้าใครหาร้านค้าไม่เจอนะ มันจะมีชิ้นส่วนขายนะครับนี่ครับ ของซาโตรุก็ใช้สองหมื่นนะ อันนี้เป็นชิ้นส่วนของฮีโร่ที่เราสุ่มนะครับ ก็คือได้มาหกพันกว่า ก็คือเราสุ่มเยอะๆมันก็ได้เยอะนะ เก็บสะสมมาก็การันตีเลยได้ตัวละครตัวหนึ่งนะครับ แต่ต้องใช้สองหมื่นนะ แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งนะ อ่า ขอดูก่อนนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นการเก็บชิ้นส่วนจากอ่าดันนะ ก็สามารถแลกไอ้ตัวนี้ได้นะครับ อ่า ตัวผู้ชายตัวเนี้ย สามารถได้เกรดโซได้ตัวหนึ่ง ส่วนซาโตรุผมน่าจะจำผิดนะ อืม น่าจะเป็นอีกอันนึงนะ น่าจะเป็นนี้แหละ เออ ก็ต้องเก็บดีๆอ่ะ แล้วก็มาแลก หรือถ้าใครทำอ่าซากุนะอยู่ก็มาเอาได้นะ อยู่ตรงนี้ ส่วนถ้าถามว่าดันเราไปหาจากไหนนะครับสำหรับชิ้นส่วนนะ มันจะอยู่ในหน้านี้นะครับ Nightmare Hunt ซึ่งมันจะมีเลเวลของมันอยู่นะ ในเลเวลแรกก็จะเป็นทั่วไปนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นชั้นที่สองนะ ชั้นที่สามมันจะมีสองขั้นนะ มันจะขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ยข้างบนสีน้ำเงินน้ำเงิน แล้วก็ข้างล่างเป็นสีแดงๆนะ เป็นประตูมิตินะครับ ถ้าใครที่เทพๆแล้วก็ลงสีแดงๆมาเรื่อยๆนะ ซึ่งถ้าเราเล่นไปเยอะสามารถ skip ด่านได้นะครับตรงนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการมารีวิวตัวละครใหม่แล้วก็ดันใหม่นะครับ แล้วก็มาลองสุ่มนะ ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน